รับสวัสดี กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่องตินโมเดลแต่วันนี้เราก็จะมาเปิดช่องก่อนนะคะเดี๋ยวน้องเขาก็ตามมานะคะขอบคุณผู้ติดตามละสองร้อยหนึ่งคนดูนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเรานะคะ ถ้าไม่มีพวกคุณแล้วก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะเราก็จะให้น้องไปพูดกันเลยว่า มีคนคอมเมนต์มาอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลย
เลยนะครับ ก็เราจะมาบอกกันก่อนนะครับว่าคลิปไหนที่มีคนดูเยอะที่สุดก็ขอบคุณผู้ติดตามสองร้อยหนึ่งคนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสัญเดี๋ยวจะทำตามสัญญานะครับ คลิปไหนที่มีคนดูเยอะที่สุดจะเป็นคลิปนี้ คลิปนี้และคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่คนดูเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาสองคอมเมนต์นะครับผมก็จะมาอ่านให้นะครับ มาตอบให้แล้วกัน เปลี่ยนคลิปอ่าเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเพลงตอนเปิดคลิปได้ไหม ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ในคลิปนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคนตัดนี่เราก็ไม่ได้มีคนตัดมากนะครับ เราไม่ได้มีคนตัด แล้วก็ไม่ได้มีคนตัดมากนะครับ ทุกคนก็จะมีแค่ผมตัดคนเดียวนะครับ แต่ผมจะลองให้พี่ตัดด้วยนะครับ ก็เราจะพาไป ผู้ติดตาม ขอโทษกับการแจ้งเตือนด้วยครับ เราก็จะพาไปฉลองผู้ติดตาม สองร้อยหนึ่ง คนกันเลย โง่หัวมาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคน พี่เนย พอละโอเค กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม เกส อ่ะแต่พี่บ้างแต่พี่ก่อน
กราบสวัสดี
พี่ทำเสียงดีๆ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
มันไอ้นี่เอาเสียง พี่พูดมาพี่น้องไม่ได้ <laughs> พูดมาพี่น้องมันไม่ได้ อะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
มันลิ้นกระดกเกินไป
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนด้วยเด้อ
พี่ ไม่ อีสานเดือดติดลิขสิทธิ์
กราบสวัสดีพ่อแม่
พี่บอกว่าอย่าลิ้นกระดกไง
กราบสวัส